โอเคครับเรามาถึงผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมอีกหนึ่งรายการครับเป็น best seller เช่นเดียวกันครับในส่วนของ JAMIILEHERBALTEA ครับเป็นชาสุดยอดของชานะฮะ เป็นชาที่มีสูตรลับเฉพาะเลยทีเดียวและก็ถือว่าเป็นชาที่ไม่มีใบชาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบรรจุ เขาเรียกว่าสมุนไพรที่เป็นราชาในสมุนไพรที่1กิโลเนี่ยมีมูลค่าแพงที่สุดในโลกอยู่ด้วยนะฮะวันนี้ครับมาดูครับในส่วนของ JAMIILEHERBALTEA ของเราครับสุดยอดอย่างไรบ้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนครับพอรู้สรรพคุณแล้วเนี่ยแห่แหนกันมาซื้อเยอะมากครับบางเดือนโรงงานผลิตบอกเกือบจะผลิตไม่ทันนะฮะมาดูในส่วนของสุดยอดว่าเขามีอะไรดีฮะอันแรกเลยเขาบอกว่าด้วยสรรพคุณของปัญจขันธ์เหมือนกับเห็ดหลินจือและก็โสมเกาหลีจับมือกันครับผสมกันออกมาเลยกลายเป็นปัญจขันธ์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยการทำงานของตับให้แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าในร่างกายของเราครับอวัยวะที่ทำงานแทบจะมากที่สุดก็ว่าได้ครับทำถึง500บทบาทใน1วันนะครับและก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งสูงสุดจึงทำให้เรารู้สถิติตอนนี้ครับมะเร็งทั่วโลกครับอันดับหนึ่งคือมะเร็งตับนั่นเอง บำรุงฟื้นฟูตับในการล้างในการคัดกรองสารพิษสารเคมีได้อย่างยอดเยี่ยมครับลดความดันโลหิตครับลดไขมันในหลอดเลือดลดน้ำตาลในเลือดฟื้นฟูตับอ่อนในการผลิตอินซูลินด้วยนะลดความเครียดและอาการปวดไมเกรนต่างๆซึ่งมีสรรพคุณมากมายครับในส่วนของปัญจขันธ์ก็อยู่ในชา Herbal Tree ของเราด้วยนะครับต่อมาครับจับมือกับในส่วนของใบหม่อนครับ ใบหม่อนสมุนไพรในบ้านเรานั่นเองนะฮะลดน้ำตาลในเลือดครับช่วยในการควบคุมความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอลครับมีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงร่างกายนะฮะซึ่งในส่วนของชาใบหม่อนของเราครับจะมีในสาร deoxynojirimycin ครับช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดการทำงานของตับอ่อนด้วยนะมีสาร GABA ครับ gamma aminobutyric acid ด้วยนะฮะในส่วนช่วยในเรื่องของอะไรครับลดความดันโลหิตครับแล้วก็มีสารไฟโตสเตอรอลครับประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอลและสารโซนค่ามากมายซึ่งเราคัดสรรตรงนี้พิเศษเลยแบบออร์แกนิกนะครับมาอยู่ใน JAMIILEHERBALTEA ของเราครับนำมาถึงชะเอมเทศครับสมุนไพรสู้โรคร้ายครับ บำรุงตับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตับเนี่ยสำคัญมากอวัยวะที่ทำงานหนักมากแล้วก็คัดกรองคัดแยกสารพิษต่างๆก่อนนำไปสู่กระแสเลือดแล้วไปเลี้ยงร่างกายครับมะเร็งตับเยอะสุดเพราะฉะนั้นชะเอมเทศก็จะจับมือกับสมุนไพรทุกรายการที่อยู่ใน JAMIILEHERBALTEA ในการดูแลสุขภาพตับด้วยนะครับ เสริมสร้างพละกำลังร่างกายครับขจัดสารพิษออกจากร่างกายครับเห็นไหมมีประโยชน์ต่อกระเพาะอาหารช่วยแก้อาการใจสั่นด้วยรักษาอาการหอบหืดต้านอนุมูลอิสระลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและการอักเสบในร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมครับนี่คือชะเอมเทศครับ แล้วมาถึงราชินีแห่งสมุนไพรนั่นเอง เราจะเคยได้ดูหนังจีนสมัยก่อนและตำนานนะว่าจักรพรรดิฮ่องเต้สมัยก่อนเนี่ยเขาทานสมุนไพรที่คัดสรรที่ดีที่สุดที่หาได้ณเวลานั้นๆนะครับแล้วก็เขาบอกเห็ดหลินจือเนี่ยสีแดงคือสุดยอดของราชินีแห่งสมุนไพรครับชาวบ้านชาวช่องชาวเมืองใครแอบ ปลูกนะไม่ใช่แอบขโมยนะ แค่แอบปลูกครับถ้าในส่วนของวังรู้ครับจับตัดหัว7ชั่วโคตรครับเป็นของต้องห้ามเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีคุณสมบัติสูงส่งมากเหมือนเป็นยาเทวดาครับเห็นไหมฮะบำรุงประสาทสมองหัวใจกระดูกกระเพาะอาหารลำไส้หลอดเลือดตับและก็หลอดลมครับเพราะฉะนั้นช่วยให้หลับลึก กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อมะเร็งด้วยจับกินเซลล์มะเร็งได้อย่างยอดเยี่ยมครับลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็ต้านอนุมูลอิสระบำรุงฟื้นฟูไตตับตับอ่อนและปอดครับลดความดันโลหิตครับเห็นไหมนี่คือภาพรวมของสุดยอดของสมุนไพรครอบจักรวาลเห็ดลิ้นจือสีแดงนั่นเองก็อยู่ในจาเมลี่เฮอร์เบิลทรีของเราด้วยมาถึงดอกคำฝอยครับบำรุงโลหิตช่วยขับ เลือดในผู้หญิงขับประจำเดือนให้เลือดลมดีขึ้นด้วยนะครับบำรุงร่างกายบำรุงประสาทสมองหัวใจครับป้องกันไขมันอุดตันหลอดเลือดลดระดับน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลครับผ่อนคลายเห็นไหมบำรุงหัวใจครับแล้วก็บรรเทาอาการปวดท้องเมนปวดท้องประจำเดือนได้ด้วย ดอกคำฝอยกลีบน้อยแต่ร้อยประโยชน์ครับเห็นไหมแล้วก็ใส่ในส่วนของจาเมลี่เฮอร์เบิลทรีเข้าไปด้วย มาถึงสมุนไพรที่ผมเกริ่นเบื้องต้นครับเรานำเข้าและก็เอาของแท้จากทิเบตเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันเช็คราคาเรียบร้อยครับเป็นราชันแห่งสมุนไพรนะฮะ1กิโล9,200,000 บาทครับพี่น้องของแท้ในส่วนของแซฟ888นำของแท้เท่านั้นครับพี่น้องครับกด888ให้กับบริษัทด้วยครับฉายาก็คือฤดูหนาวคือหนอนฤดูร้อนคือหญ้านะครับในส่วนของตัวตังถังเช่านั่นเองมีทั้งเห็ดแล้วก็มีทั้งหนอนผีเสื้อด้วยที่อยู่ด้วยกันครับมีสารทรงคุณค่ามากมายไม่ว่าจะเป็น cordyceps cordycepin นะฮะอะดีโนซีนโพลีแซคคาไรด์ต่างๆที่มีคุณสมบัติทรงพานุภาพสูงมากในการบำบัดฟื้นฟูล้างพิษกระตุ้นการทำงานของร่างกายและก็ทำให้เรามีอายุยืนยาว คืนความอ่อนเยาว์ฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทั้งร่างกายเพศหญิงและเพศชายได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับในฤดูหนาวครับ ในส่วนของหนอนผีเสื้อออกหากินก็จะมีละอองของสปอร์เห็ดชนิดหนึ่งครับปลิวมาแล้วก็กินเข้าไปพอถึงหน้าหนาวจัดๆหนอนก็จะลงไปในดินครับมุดไปในดิน พอมุดไปในดินครับมันหนาวมากใช่ไหมอาหารก็เริ่มลดลงครับมันจะเริ่มตายครับแต่ มีงานวิจัยที่ออกมาชัดเจนและก็เป็นเรื่องเล่าตำนานที่ชัดเจนเขาบอกว่าเขาเรียกว่าสปอร์ของเห็ดที่มันฝังตัวอยู่ในตัวหนอนเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะสปอร์เนี่ยเป็นหญ้าปีศาจครับ มันจะเข้าไปฝังในระบบสมองในร่างกายของไอตัวหนอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมครับให้ไอหนอนตัวนี้ครับโผล่ขึ้นมาครับจากที่มันลงไปมันหนีความหนาวใช่ไหมมันจะบังคับ control ระบบประสาทหมดเลยให้มันโผล่ขึ้นมา เหนือพื้นผิวดินครับแล้วสุดท้ายมันก็ตายใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นครับไอสปอร์เห็ดตัวนี้ก็เจริญเติบโตแล้วกินพวกเนื้อเยื่อน้ำเหลืองต่างๆที่อยู่ในตัวไอ้หนอนตัวนี้ครับเป็นอาหารครับและเติบโตขึ้นมาจึงเป็นกึ่งเห็ดและกึ่งหนอนได้ด้วยนะครับจึงเป็นสุดยอดของพืชมหัศจรรย์ครับ พืชมหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติล้ำลึกเหลือเกินครับจึงไม่แปลกครับว่า1กิโลทำไม9,200,000 บาทตรงนี้คุณประโยชน์ของตังถังเช่าล่ำลือมาทั่วโลกครับโดยเฉพาะความปึงปังและการย้อนวัยเตะปิ๊บดังนั่นเองนะฮะ ต้านอนุมูลอิสระครับเพิ่มออกซิเจนครับให้มีประสิทธิภาพในเซลล์มากขึ้นครับความแข็งแรงของคนสูงวัยให้แข็งแรงมากขึ้นสำหรับสมรรถภาพที่มันเสื่อมลงไปเนาะฟื้นฟูครับส่งเสริมสมรรถภาพเพศหญิงและเพศชายได้ทั้งหญิงทั้งชายนะเทสโทสเตอโรนเพศชายเอสโตรเจนเพศหญิงก็ได้ด้วยนะครับลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดครับเพิ่มคุณภาพชีวิตความแข็งแรงผู้ป่วยโรคปอดถุงลมโป่งพองและไตวายเรื้อรังด้วยนะฮะฟื้นฟูรักษาผู้ป่วยโรคหอบหืดครับบำรุงไตเห็นไหมตับอักเสบเรื้อรังต่างๆนะครับแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งครับมะเร็งเต้านมมะเร็งผิวหนังมะเร็งสมองมะเร็งปากปากมดลูกครับลำไส้มะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งปอดมะเร็งไตครับตัวเนี้ยดูแลฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับจึงสามารถยืดอายุ ของผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งตับซึ่งเป็นมะเร็งที่คนเป็นและเสียชีวิตมากที่สุดในโลกยืดอายุเขาได้อย่างยอดเยี่ยมพี่น้องครับกด888ให้กับผลิตภัณฑ์จามิลลี่ Herbal Tea ด้วยครับใช้ในส่วนของตังถั่งเช่าแท้จากทิเบตนั่นเองครับคุณสมบัติที่ว่าครอบจักรวาลมากๆเลยเห็นไหมฮะยับยั้งแบคทีเรียและไวรัสด้วยนะครับจึงได้รับฉายามากมายนะฮะในส่วนของคุณสมบัติรวมกันแล้วจากสมุนไพรทุกรายการครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวต้องทาน และใครก็ตามที่มีอาการระคายเคืองในช่องคอนักพูดต้องพูดบ่อยๆมีอาการคันผมแนะนำนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นชาเขาเรียกว่าใบชาฆ่าโควิดนั่นเอง นะแล้วก็มีชาฆ่าน้ำตาลครับ น้ำตาลเนี่ยอย่างคุณพี่คนนี้นะฮะ เบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงครับคุณสมศักดิ์จิตในนะฮะน้ำตาล388มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับก่อนทานครับเมื่อหลังทานปุ๊บก็เหลือแค่เห็นไหมฮะ145มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนั่นเองน้ำตาลดีขึ้นครับฟื้นฟูตับอ่อนผลิตอินซูลินได้มากขึ้นด้วยเห็นไหมครับชาฆ่าไขมันครับไขมันเลวครับ LDL ครับ Low Density Lipoprotein คุณดวงพรทองเงินครับจาก221ครับเหลือ199แล้วมาอยู่ที่155เห็นไหมฮะนี่คือในภาพรวมทั้งหมดจึงเป็นชาฆ่าเบาหวานเห็นไหมชาฆ่าน้ำตาลชาฆ่าไขมันชาฆ่าโควิดฟื้นฟูชาปึงปังเตะปิ๊บดังครับนะผู้ชายที่ทานเข้าไปครับทานแล้วแข็งแรงอึดอดทนด้นถี่เบิ้ลสีไม่อ่อนตัวครับตื่นขึ้นมาตอนเช้านอนคว่ำไม่ได้ที่นอนทะลุครับนอนตะแคงไม่คว่ำบับลงไปเพราะมันค้ำยันไว้ฮะเดินสากตู้เย็นตู้เย็นบุ้มเดินสากทีวีทีวีพังครับมีจิตรกรรมกับภรรยาตอนกลางคืนร้องขอชีวิตทั้งคืนครับเบื้องต้นนะฮะ ประสบการณ์ของคนที่รู้จักส่วนตัวเล่าให้ฟัง ผู้หญิงทานแล้วครับ repair ทั้งระบบครับฟื้นฟูให้หนุ่มสาวมากขึ้นครับหน้าชมพูอกฟูรูฟิตสตาร์ทติดง่ายได้ด้วย JAMIILEHERBALTEA ครับอย่าเชื่อแม้แต่คำเดียวที่พูดต้องลองทานด้วยตัวเองแบบนี้ดีไหมครับใครบอกว่าดีกด888เข้ามาได้ครับ คลิปนี้ถ้าดีถ้ามีประโยชน์ครับก็แบ่งปันและแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับปรึกษาผู้ที่นำท่านหรือปรึกษาอาจารย์ชวโรจน์ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ